สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมชุด เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี Dual Motor นะครับ เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี ก็คือ H-Bridge Dual Motor Radio Control นะครับ เอช บี ดี H ก็ H H ก็คือการจ่ายไฟแบบตัว H แบบรูปตัว H นะครับ B ก็ Bridge นะครับ Bridge H Bridge ก็คือจ่ายไฟแบบตัว H Dual ก็คือคู่นะครับ แบบคู่นะครับ คือตัวซ้ายนี่ก็ H Bridge ตัวขวาก็ H Bridge นะครับ Dual ก็คือสอง สอง Channel เท่ากับว่ามีสี่ช่องนะครับ แล้วก็ H Bridge Dual Motor Dual Motor ก็คือมอเตอร์คู่ Dual นะครับ แล้วก็เป็นระบบวิทยุบังคับนะครับ Radio Control นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูวิทยุกันนะครับ ครับในตัวตัวนี้นะครับเป็นตัววิทยุนะครับ วิทยุบังคับ วิทยุหรือ Radio Control นะครับ เป็น Frequency Radio Control ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ FlySky เอ็ม เอส ที สี่ บี นะครับ ตัวนี้ส่งความถี่อยู่ที่ สองจุดสี่ เมก กิกนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมาตรฐานไม่ต้องปรับอะไรนะครับ ไม่ต้องปรับตัวตัวถูกนะครับ ไม่ต้องปรับ เพราะว่าไม่มีไม่ใช่ระบบดิจิตอลนะครับ เป็นอนาล็อกธรรมดานะครับ มีตัวปรับแค่ reverse ธรรมดา servo reverse นะครับ ถ้าผลักเดินหน้าเขาไม่เดินหน้าแล้วก็ยกสวิตช์ก็จะเดินหน้านะครับ กลับคือกลับเดินหน้าถอยหลัง ซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นประหยัดนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ มี trim calibrate ธรรมดา สี่ Channel นะครับ สี่ Channel ก็พอแล้วนะครับสำหรับรถบังคับวิทยุธรรมดานะครับ ใช้วิธีคือเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแค่นี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องดับเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องดับเครื่อง เร่งเครื่องเบาเครื่องนี้นะครับ เร่งเบาสตาร์ทดับแค่นี้นะครับที่ใช้ แต่วันนี้เราจะมาเสนอแค่ตัวนี้นะครับ ชุดเริ่มต้นนะครับที่เป็น สี่ Channel ใช้กับมอเตอร์ สอง ตัว Control เอช บี ดี เอ็ม อาร์ ซี หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวนี้ H-Bridge Dual Motor Radio Control หนึ่ง ตัวนะครับ ในหนึ่งชุดมีแค่นี้นะครับ มีมอเตอร์มอเตอร์ สอง ตัว control หนึ่ง ตัว แล้วก็วิทยุ หนึ่ง ตัว receive หนึ่ง ตัวนะครับ receive จะไปพร้อมกับวิทยุนะครับ receive สี่ Channel นะครับ แล้วก็เราก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยทุกตัวนะครับ เราจะมีเบรกเกอร์ให้นะครับ เพื่อป้องกันกล่อง control พังนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลองดูกันนะครับ ลองประกอบดูนะครับ ก่อนอื่นเราต่อไฟก่อนนะครับ ไฟนี่เราก็ ต่อให้ถูกขั้วนะครับ ขั้วบวก ขั้วบวกก็ต่อขั้วบวกวันนี้เราเอาแบตเตอรี่มาลองให้ดูนะครับเป็นแบตธรรมดานะครับ หลายคนบอก ทำไมใช้แบตลูกเล็กจัง อันนี้เป็นการลองนะครับเวลาเราใช้จริงควรจะใช้แบตยี่สิบแอมป์ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็นระบบสิบสองโวลต์ control จะใช้ได้สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เป็นระบบสิบสองโวลต์ control ใช้ใช้ได้ยี่สิบสี่โวลต์นะครับสามสิบแอมป์ตัวนี้ห้าร้อยวัตต์นะครับ เราลองเอาแบตเตอรี่มาต่อนะครับแบตเตอรี่นี่นะครับแบตเตอรี่ เราต่อให้ถูกขั้วนะครับขั้วลบนะครับลบสีแดงจะเป็นบวกเสมอนะครับแดงเป็นบวก แล้วก็ต่อขั้วบวกนะครับ ปิดไฟไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เราก็เสียบตามนี้เลยนะครับช่องหนึ่ง ช่องสอง นะครับจะเขียนไว้ที่นี่นะครับหนึ่งสอง เราเขียนที่หนึ่ง เอาแบบสดๆเลยนะครับ เลขหนึ่ง ครับช่องหนึ่ง อันนี้ช่องสอง ช่องสองเราลองมาแล้วระดับหนึ่งนะครับ ช่องสองช่องหนึ่ง สลับกันได้แต่สลับแล้วมัน มันต้องไปตั้งอีกตั้งใหม่นะครับตรงนี้เราตั้งไปให้เลยนะครับสำหรับตัวที่เราจะส่งให้กับสมาชิกนะครับแต่ไม่มีแบตเตอรี่ให้นะครับ เราสิ้นสุดที่เบรกเกอร์นะครับตรงนี้หนึ่งสองเสร็จเราก็พักเปิดไฟนะครับเปิดไฟจะยังแลดูไม่มีอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต่อให้มีไฟโชว์นะครับไม่ต้องโชว์ไฟนะครับ แล้วก็เราก็มาต่อ วิทยุนะครับวิทยุเราเปิดรางถ่านขึ้นมาตัวนี้จะใช้ไฟเยอะหน่อยนะครับแต่ว่าทนนะครับ ใช้แบตเตอรี่หลายก้อนนะครับ แบตเราก็ใช้เป็นแบต High Power นะครับอย่าไปใช้แบตธรรมดาแบตธรรมดามันจะเดี้ยงกลางทาง ไม่ทำงานกลางทางก็ รถวิ่งวิ่งไปก็จะหลุดวงโคจรแล้ววิ่งหนีลงน้ำไปเลยนะครับ นี่เราก็ต้อง ใส่แบบนี้นะครับ ใส่แบตเรียงตามขั้วที่เขาเขียนไว้นะครับ แปดก้อน จะแพงหน่อยแต่ว่า ก็ใช้ทนแล้วมันถูกนะครับถูกกว่าเป็นรุ่นใหญ่ถ้ารุ่นใหญ่หก Channel จะมีสี่ก้อน ไอ้สี่ก้อนอันนั้นอาจจะ ได้นิดเดียว สี่ก้อน ก็ใช้ได้ไม่นาน แต่ว่าก็ตามสภาพนะครับ ราคาถูกแต่แบตแพงนะครับ ปิดแล้วนะครับ เราก็มา test ด้วยการเปิดสวิตช์นะครับ ไฟเขียวขึ้นนะครับ ถ้าไฟแดงก็คือไฟหมดนะครับ ไฟอ่อนนะครับ เราลองผลักดูนี่นะครับ ได้เลยนะครับ ถอย ซ้าย ขวาซ้ายขวาผิดนะครับ อย่างนี้ซ้ายขวาผิด เราทำให้ดูนะครับ test เวลา test นะครับ หนึ่งสองเดินหน้าถอยหลังถูกนะครับ ซ้ายขวา ซ้ายด้านขวาต้องหมุนขวาหมุนเดินหน้านะครับ ซ้ายด้านขวาต้องหมุนเดินหน้า แต่กลับหมุนถอยหลัง นะครับ ขวา ขวาก็ต้องหมุนถอยหลังนะครับ เรียกว่าต้องบิดไปทางนี้ แต่นี่เขาบิดมาทางนี้ แสดงว่าใช้ไม่ได้ เราก็ต้องมาดูว่าซ้ายขวา ซ้ายขวาตัวนี้ไหม เราเลื่อนขึ้นนะครับ เนี่ยได้แล้ว เลื่อนขึ้น เดี๋ยว หนึ่งสอง ผิด ถ้าเลื่อนขึ้น เลื่อนขึ้นแล้วซ้าย ซ้ายขวายังไม่ได้ เลื่อนหน้าถอยหลังอันนี้ผิด ต้องเลื่อนตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนทิมตัวนี้หานะครับเนี่ย ซ้ายขวาเดินหน้าถอยหลังเนี่ย เรายกตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ถ้าผิดนะครับ ต่อผิดกรณีต่อผิด นะครับผลักตัวนี้ไว้แล้วเราก็ใช้นี้เลยเดินหน้า ถอยหลังซ้ายซ้ายด้านขวาหมุน เดินหน้าขวาด้านซ้ายหมุนเดินหน้า ตรงข้ามจะเดินหน้านะครับ เวลาที่เราผลักไปซ้ายขวาต้องเดินหน้า ผลักไปขวาซ้ายต้องเดินหน้านะครับ มันก็จะหมุนอย่างนี้ขวา ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ซ้าย อันนี้ขวานี่ซ้ายขวานะครับ เดินหน้า ถอยหลัง เดี๋ยวเราดูใกล้ๆชัดๆนะครับ ครับ เดินหน้า เดินหน้านะครับ เดินหน้า ถอยหลัง เดินหน้า ถอยหลัง ซ้าย ขวา ซ้ายนะครับ เนี่ยหมุนติ้วเลย ถ้าหมุนอย่างเงี้ยหมุนวิวเลยนะครับรถ ตัวนี้อย่าลืมนะครับ เป็นรอบ สี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับ สี่ร้อย รอบ เพราะฉะนั้นท่านใช้ได้ล้อไม่เกิน แปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ อย่าไปใช้ล้อใหญ่นะครับ ถ้าต่อตรงไม่เกิน แปด นิ้ว สเตอร์เล็ก ถ้าสเตอร์ใหญ่ ก็ต้องใหญ่ตามล้อนะครับ ตัวนี้จะไปดึงสเตอร์ใหญ่ตามล้อ ตัวนี้จะไปดึงสเตอร์ล้อ แปด นิ้ว สิบ นิ้ว สเตอร์ก็ต้อง สิบ นิ้วนะครับ ล้อ แปด นิ้ว สเตอร์ก็ แปด นิ้ว หรือต่อตรงนะครับ ในคลิปที่เราลงไว้นะนะมีนะครับ สาเหตุเพราะว่ามันวิ่งเร็วเกินไปพอวิ่งเร็วเกินไปเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ย มันจะไม่มีแรงนะครับมันเหมือนกับเราใส่เกียร์สี่นะครับใส่เกียร์สี่ขึ้นเนินนะมันขึ้นไม่รอดหรอก นะครับหน้าถอยหลังซ้ายและขวานะครับ ขอให้กำลังไฟไม่เกินนะครับแล้วถ้าท่านใส่ไปถ้าใส่ใส่แบบนั้นนะครับใส่ผิด ไฟมันกินเกินนะครับเบรกเกอร์มันจะตัดทันทีนะครับถ้าแบตเตอรี่พอนะครับตัวนี้จะกินกระแสอยู่ที่ เนี่ยยี่สิบแอมป์นะครับ กินกระแสอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองแอมป์นะครับอย่างต่ำ เพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ก็ต้องยี่สิบแอมป์ขึ้นนะครับกินกระแสยี่สิบแอมป์เพราะว่าตัวมอเตอร์มันสิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์ สองร้อยห้าสิบวัตต์เอาสองร้อยห้าสิบหารสิบสองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองแอมป์ประมาณนั้นนะครับ ลองคำนวณดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาอันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ ตามนี้แล้วถ้ามันหมุนขนาดเนี้ยมันก็กำลังดีนะครับแต่ถ้ามันวิ่งอย่างเงี้ยเนี่ยหมุนติ้วเลยนะครับรถหมุนติ้วเลยอันนี้ก็วิ่งอันนี้วิ่งเหมือนเหาะเลย นะครับถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยแรงนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันเล็กนะครับ นี่ไม่ค่อยแรงนะครับเนี่ย เราก็ให้ดู ชัดๆนะครับ อุ้ยนี่ไม่แรง ไม่แรงเลย เพราะว่าถ้าเราไปติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับมันจะไม่ไม่กระโดดแบบนี้หรอกนะครับ มันกระโดดเพราะว่ามอเตอร์มันเบานะครับ ครับก็เท่านี้นะครับเตรียมพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับสำหรับท่านที่ สั่งมานะครับก็ ทำให้ test ให้ก่อนส่งนะครับ ตรงนี้พอ test ให้ก่อนส่งเรียบร้อยนะครับเราก็ แพ็คแล้วก็ส่ง นะครับมีทั้งระบบเก็บปลายทางแล้วก็ โอนเงินนะครับถ้าโอนเงินจะถูกกว่าเยอะนะครับเก็บปลายทางจะมีราคาเต็มแล้วก็บวกค่าจัดส่งด้วยนะครับอันนี้ ก็เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเรา ขายเหมือนคนอื่นเขาตรงที่ว่า เก็บปลายทางด้วยแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งอันนั้นเราทำไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันมีต้นทุนสูงนะครับ ก็ ให้เข้าใจแล้วก็ ถ้าท่านทำเองได้นะครับก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับเราก็ ให้ดูคลิปหลายๆคลิปนะครับแล้วก็เอาไปทำตามนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์แต่ถ้าไม่เข้าใจเรื่องไฟฟ้านะครับ มอบให้เป็นหน้าที่ของเราดีกว่านะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ เพราะว่าถ้าผิดพลาดขึ้นมานะครับ มันก็เขาเรียกเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับ เราก็เสียมากโดยที่เรานึกว่าเราเสียน้อยนะครับ จ่ายไปเรื่อยๆ จ่ายไปทีละน้อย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 รวมๆกันมันก็มากนะครับ แต่ถ้าเราจ่ายทีเดียวมากๆ ราคาสูงหน่อย แต่ว่าการดูแลบริการหลังการขาย อุปกรณ์มีการรับประกันทุกชิ้นนะครับ หนึ่งปีเต็มนะครับ ก็อย่าลืม เข้าไปดูในเว็บ nagprat นะครับ หรือ เอ็น พี ที Shop นะครับ ใน My Shop ของ ไลน์ นะครับ ใต้ลิงก์วิดีโอนี้นะครับสำหรับ YouTube แล้วก็บนลิงก์ วิดีโอนี้บนด้านบนนะครับของ Facebook นะครับ ขอบคุณมากครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ